ปวกเล็กๆนี่คือได้เยอะแท้ ตัวใหญ่ๆ โอ้ ตัวใหญ่ๆ
ครับผมผลงานรอบแรกของเรา
เอาละ
เอาละถึงเวลาเทดูผลงานกันแล้วครับ มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยปลาหมอนี่นะครับผม จุงกาเซมไซสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ศิวะ ศรีแก้วจะพาทุกท่านมาที่ท้องทุ่งนานี้แหละครับ
เอาละครับ
วันนี้มาจับปลาข่อน หลังจากที่รถเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับวันนี้เจอพี่ ที่อยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละครับจะมาจับปลาเพื่อจะเอาปลาหมอนะฮะอยากหาปลาหมอ ไปใส่รอบนี่แหละครับเพื่อจะดักกบต่อไปฮะ แต่ดูๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแต่ละที่นี่น้อยๆเนี่ย เหมือนปลาจะเยอะเหมือนปลาจะตัวใหญ่เหลือเกินฮะ ก็เลยอดใจไม่ไหวครับลงมาช่วยจับลงมาติดตามกันด้วย ช่วงนี้ก็ที่บ้านก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีพวกแนวของการจับปลาด้วย ปีนี้ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนเพิ่ง ตกช่วงท้ายๆนี่เองนะฮะ แต่ก็แปลกครับตรงนี้นี่ รู้สึกปลาจะตัวใหญ่เหลือเกิน เห็นแล้วก็เลยต้องติดตามจะเป็นยังไงเราติดตามมาต่อครับผม
ยะ
กันเนี่ย เป็นไงได้ ฮะเริ่มวิทย์ไปเรื่อยๆครับเอาที่รองเลยเพราะว่าปลาเริ่มกระโดดเอ้า ลูกปลาช่อนไปด้วย พี่แกไประบายน้ำทางนู้นละ กลัวจะไหลไม่ทันครับ
เซ็ตในมอง
เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ก่อนอู้ไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บอู้
โอ้
นี่ไงตัวใหญ่จริงครับตัวใหญ่จริงโอ้ ผ่านเอานะฮะให้ตัวน้อย
หมอปะหมอ
ก็ยังดีฮะ โอเคระหว่างที่พี่แกวิทน้ำแล้วก็ หาดูแถวนี้ก่อน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าใช้มือเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้องครับ จับพลาดจับหลุดบ้างเป็นธรรมดา นี่ได้อีกตัวหนึ่งครับเล็กหน่อย นี่แหละฮะโอ้ตัวน้อยตัวน้อย ส่วนมากจะเป็นปลาหมอครับแถวๆนี้ นานี้ แต่บางตัวนี่ตัวใหญ่ใหญ่ ไม่มีฮะ นี่ครับผม
ดูมัน
เอาไปแล้ว
ฮึบ
นี่ฮะ พึบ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 นี่ล้างน้ำน้ำนี่แหละครับผมอีกตัวหนึ่ง ตัวมันพอดีพอดีเลย ดูเลยฮะที่รองเขาโอ้ถ้าไม่มีที่รองนี่ไหลไปหมดแล้วครับผมเมื่อกี้ เอาละครับบิดแล้วฮะ ได้เยอะเหมือนกันครับ นี่ฮะตัวหนึ่ง
ได้
ลมแรงครับผมช่วงนี้ฮะมี ช่วงแรงๆไร้ซึ่งเมฆ แต่ก็มีลม อีกตัวหนึ่งฮะ ไปอีกแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน เอาละพี่ก็เริ่มจับแล้ว เฮ้ยนี่ไง อีกตัวนึง แม่ จับถนัดเหลือเกินนะสองมือ ข้างในก็กระโดดเอากระโดดเอา เอาละครับส่วนมากจะซุกตามพวกสั่งข้าวนี่เยอะนะฮะ โดยเฉพาะปลาหมอ ใน
ไปแล้วครับ อีกหนึ่ง กันไว้ก่อน นี่จ้ะ โอ้ยโอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ มา เละกันแน่ หมดแล้ว
ด่าแล้ว ทำไมโอ้ เดี๋ยว ด่าแล้วจ้ะ โอเค
นี
นี่่ไปแล้ว
เนี่ย
พอ นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดแล้วครับผม ไม่ใส่เบ็ดใส่รอบ ใส่